เมื่อเทพสาวสวยต้องแกล้งเป็นปีศาจ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ PzpraewZa นะคะ วันนี้นะคะแพรวจะมาสปอยหนังเรื่องกำแพงภาพปีศาจค่ะ เป็นหนังแนวแฟนตาซีดราม่าฉายเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เรื่องราวเริ่มต้นที่เทศกาลผี หรือวันที่ชาวบ้านจะจุดธูปเผากระดาษเพื่อขอพรต่อเทพอัคคี และเซ่นไหว้ภูตผีปีศาจ ซึ่งภายในวันนี้นั้น หลังจากที่ชาวบ้านทำพิธีเสร็จทุกคนก็จะรีบกลับเข้าบ้านทันทีเพราะกลัวว่าวิญญาณร้ายจะมาเข้าสิง แต่ทว่าขณะที่จิตรกรคนหนึ่งกำลังจะเก็บร้าน จู่ๆก็มีคุณชายมาจ้างให้เขาวาดรูปด้วยเงินที่เยอะมาก โดยที่จิตรกรคนนั้นไม่ได้สังเกตเลยว่าคุณชายคนนี้มีลักษณะท่าทางที่แปลกมาก เมื่อจิตรกรวาดรูปของคุณชายเสร็จทันใดนั้นไฟก็ลุกขึ้นมา และคุณชายก็กลายเป็นเพียงแค่หุ่นกระดาษ จิตรกรรู้สึกตกใจมาก รีบวิ่งหนี วิญญาณชั่วร้ายที่สิงหุ่นกระดาษก็ไล่ตามหลอกหลอนเขาไป จนเขาวิ่งไปถึงบ้าน ภาพของเทพอัคคีก็ได้ช่วยสร้างเกาะกันไม่ให้ผีร้ายตามเข้าไปได้ แต่แล้วขณะที่จิตรกรกำลังอุ้มโอลูก ภรรยาของเขาที่ไม่เชื่อว่าสามีถูกผีร้ายไล่ตามมา นางได้เปิดประตูไปด้านนอก จนถูกสิง นางจึงได้กลายเป็นผีมาหลอกจิตรกรอีกคน แหวกหน้าเปิดผมแบบหลอนมาก จิตรกรก็รู้สึกกลัวมาก ลูกก็ร้องไห้ไม่หยุด ขณะที่จิตรกรกำลังสิ้นหวังแบบสุดขีด นักพรตพเนจรก็ได้บุกตรงเข้ามากำจัดผีร้ายจนมันสูญสลายล่องลอยเข้าไปในรูปปั้นของปีศาจนกยูงทันใดนั้นปีศาจนกยูงที่รูปร่างหน้าตาสวยมากก็ปรากฏตัวออกมาเหล่านักพรตจึงรีบรวมพลังกันไล่คาถาปราบปีศาจแต่ก็ไม่มีใครสามารถสร้างบาดแผลให้ปีศาจนกยูงได้เลย ทุกคนจึงถูกปีศาจนกยูงเล่นงานจนหมดท่าเหล่านักพรตจึงได้รวมพลังกันอีกครั้งสร้างค่ายกลเรียกเฟื่องหวงหรือเทพอัคคีออกมาเทพอัคคีจึงได้บินตรงเข้าต่อสู้กับปีศาจนกยูงทันทีและด้วยฤทธิ์เดชของเทพอัคคีที่มีมากกว่าปีศาจนกยูงจึงถูกเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวจนทำให้นางต้องรีบหนีเข้าไปหลบในกำแพงภาพปีศาจเทพอัคคีที่เห็นแบบนั้นนางจึงได้ตัดสินใจใช้ร่างกายของนางปิดผนึกทางเข้าแดนปีศาจนี้เพื่อไม่ให้ปีศาจออกมารังควานมนุษย์ได้อีกต่อไปจากนั้นเหล่านักพรตที่เห็นว่าจิตรกรกับภรรยาถูกฆ่าตายทั้งคู่แล้วพวกเขาจึงได้รับเด็กทารกน้อยลูกของทั้งสองมาเลี้ยงดูแล้ววันเวลาก็ล่วงเลยผ่านไป ยี่สิบหก ปีต่อมาเด็กทารกน้อยจูเซี่ยวเหลียนหรือพระเอกได้เติบโตขึ้นพร้อมกับ skill การวาดรูปที่โดดเด่นจนกลายเป็นจิตรกรอันดับหนึ่งของเจียงหนานแต่ทว่าพระเอกนั้นไม่เคยวาดรูปคนเลยเขาจึงมักจะถูกจิตรกรคนอื่นๆดูถูกในเรื่องนี้พระเอกจึงได้บอกว่าไม่ใช่วาดไม่เป็นแต่ไม่มีใครให้วาดต่างหากข้าจะวาดภาพคนที่ข้าชอบเท่านั้นเมื่อพูดจบ จู่ๆไฟก็ลุกท่วมมือของพระเอกจนทำให้ภาพวาดเสียหายพระเอกจึงได้นึกถึงสตรีที่เขามักจะฝันถึงเสมอว่าพลังที่ผิดปกตินี้ต้องเป็นเพราะนางแน่ๆในกลางดึกคืนนั้นเหล่าจิตรกรหนุ่มได้พากันไปที่วัดหลานเลอเพื่อดูภาพวาดของหญิงสาวที่วาดได้เหมือนจริงและงดงามที่สุดที่เคยมีมาหรือก็คือที่กำแพงภาพปีศาจซึ่งมันประจวบเหมาะกับที่วันนี้เป็นวันเทศกาลผีพอดีเว่ยเชิงหรือนางเอกผู้พิทักษ์ตงฟางของปีศาจนกยูงจึงได้นำเรื่องนี้ไปรายงานต่อปีศาจนกยูงปีศาจนกยูงก็รู้สึกดีมากเพราะเหยื่อที่นางรอคอยได้มาเสิร์ฟถึงที่แล้วเมื่อพระเอกและเหล่าจิตรกรหนุ่มยืนอยู่ตรงหน้ารูปภาพทันใดนั้นทุกคนก็ถูกดูดเข้าไปในรูปภาพไปยังดินแดนที่คล้ายกับสวงสวรรค์ที่ปีศาจนกยูงได้เนรมิตขึ้นมาหลอกทุกคนว่าที่นี่คือแดนสวรรค์เฟิ่งชิวทุกคนถูกเลือกมาเพื่อใช้เวลายามราตรีอันหวานชื่นกับเหล่าเทพธิดานางฟ้าจิตรกรหนุ่มทุกคนจึงรู้สึกตื่นเต้นมากรีบวิ่งตรงเข้าไปในแดนสวรรค์เหล่าสาวงามมากมายก็ต่างพากันออกมามอบความบันเทิงเริงรมย์ให้ตอนแรกพระเอกก็รู้สึกกังวลเล็กน้อยไม่กล้าเข้าไปแต่เมื่อเขาได้พบกับเหวยเซิงผู้หญิงที่เขามักจะฝันถึงสายตาของเขาก็เปลี่ยนไปเขาได้มองนางเอกเต้นรำอย่างหลงไหลเพราะนางงดงามเหนือคำบรรยายมากยิ่งกว่าในฝันของเขาอีกเมื่อโชว์จบลงพระเอกก็รีบตามนางเอกไปแนะนำตัวและกล่าวขอร้องให้เขาได้วาดภาพเหมือนของนางนางเอกก็เอ่ยถามว่าเหตุใดถึงอยากวาดรูปข้าพระเอกก็ตอบว่าเพราะท่านไม่เหมือนกับหญิงใดเขานั้นยังได้เอ่ยพูดกลหวานๆพยายามพูดให้นางเอกยอมเป็นผู้หญิงคนแรกในผลงานของเขาแต่นางเอกก็ไม่ยอมแถมยังได้ผลักพระเอกตกน้ำอีกซึ่งความจริงแล้วนางเอกนั้นไม่ได้เป็นข้ารับใช้ปีศาจนกยูงแต่อย่างใดแต่นางนั้นคือเทพอัคคีเฟิ่งหวงเพราะในปีนั้นตอนที่นางเอกได้ต่อสู้กับปีศาจนกยูงนางได้ทำเฟิ่งหลิงหรือขนนกวิเศษหล่นหายไปจนทำให้ไร้พลังและโชคดีที่นางได้รับความช่วยเหลือจากปีศาจรับใช้นามว่าว่างชวนนางเอกจึงสามารถปิดบังตัวตนเทพไว้ได้และคืนนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่นางเอกจะสามารถกำจัดปีศาจนกยูงได้ขณะเดียวกันในหน้าของพระเอกเขานั้นก็นั่งวาดรูปนางเอกจากจินตนาการของตนเองจนเสร็จจึงได้ตั้งใจจะนำภาพนี้ไปให้นางเอกดูแต่ทว่าเมืองหลงเพื่อนของพระเอกกลับลากให้เขาไปพบกับเหล่าสาวงามด้วยกันที่โรงเตี๊ยมแต่เมื่อไปถึงปีลัวปีศาจสาวที่ถูกใจในตัวของเมืองหลงมากก็ตรงมารังควานเมืองหลงจนเขาต้องรีบวิ่งหนีสักพักหนึ่งผู้พิทักษ์หนานฟางกับสีฟางก็ได้ตรงมาประกาศบอกให้สาวๆเลือกสามีเพราะตอนนี้ก็จะถึงยามหมิงช่วงเวลาแห่งการแต่งงานแล้วส สาวๆจึงได้ต่างพากันไปลุมล้อมพระเอกจนพระเอกพูดออกมาว่าข้าไม่เลือกข้าน้อยคิดว่าการกระทำนี้มันไม่เหมาะสมนางเอกก็เลยถามว่าไม่เหมาะสมอย่างไรหรือพระเอกก็ตอบว่าแม่นางข้าคิดว่าการที่คนสองคนจะแต่งงานกันต้องรักกันอย่างหวานซึ้งไม่ใช่ฉาบฉวยหนานฟางจึงได้พูดออกมาว่าหากเจ้าไม่เลือกก็มีหนทางเดียวคือไปจากที่นี่เมื่อสิ้นเสียงเป่ยฟางก็นำมีดออกมาทันทีนางเอกจึงได้รีบห้ามไว้ก่อนจะพูดออกมาว่าข้าเลือกเขาจากนั้นสาวงามก็พาคู่หมายที่ตนเองเลือกกลับไปที่ห้องเพื่อรอแต่งงานนางเอกจึงได้รีบพาพระเอกกลับไปที่ห้องแกล้งทำเป็นว่ากำลังร่วมรักกันเพื่อหลอกให้ปีศาจที่ตามมาดูตายใจเมื่อปีศาจตัวนั้นออกไปนางเอกก็ถือดาบและจะเดินออกไปจากห้องพระเอกจึงได้รีบหยุดนางไว้ก่อนจะนำภาพที่เขาวาดออกมาให้นางเอกดูนางเอกก็บอกว่าภาพนี้มีชีค่าเป็นเพียงภาพที่เจ้าจินตนาการขึ้นมาเท่านั้นแล้วนางเอกก็เดินออกไปพร้อมกับพูดว่าจูเซี่ยวเหลียนเจ้าไม่เหมือนกับชายพวกนั้นพร้อมกับเสกปิดประตูขังพระเอกไว้ในห้องเพื่อคุ้มครองเขาขณะเดียวกันในหน้าของจิตรกรหนุ่มคนอื่นๆพวกเขาทุกคนก็ถูกสวมหน้ากากให้ผูกเชือกแดงที่ข้อมือเรียงแถวพากันเข้าพิธีแต่งงานส่วนในหน้าของพระเอกเขาที่รู้สึกไม่ค่อยพอใจกับการที่นางเอกมาบอกว่ารูปที่เขาวาดมันไม่สมจริงเป็นเพียงภาพจากจินตนาการเขาจึงได้พยายามเปิดประตูเพื่อออกไปถามเรื่องนี้กับนางเอกอีกครั้งจนพลังไฟในตัวของเขาได้ทำลายม่านเวทมนต์ทำให้เปิดประตูออกไปได้พระเอกจึงได้เดินตรงออกไปจนได้พบกับขบวนแต่งงานที่ดูหลอนมากทุกคนเดินกันอย่างไร้สติแถมหญิงสาวที่ถือโคมไฟยังมีดวงตาปีศาจอีกพระเอกก็รู้สึกตกใจมากรีบไปหลบหลังต้นไม้จากนั้นขบวนเจ้าบ่าวก็มาถึงที่ลานพิธีปีศาจนกยูงก็ตรงมาด้วยหน้าตาที่เบิกบานใจมากแล้วปีศาจนกยูงก็เริ่มดูดพลังชีวิตของเหล่าชายหนุ่มพระเอกที่เห็นแบบนั้นเขาจึงได้รีบแอบลากเมืองหลงออกมาแต่เมื่อเมืองหลงได้สติเขากลับเข้าใจผิดคิดว่าพระเอกกำลังจะทำไม่ดีไม่ร้ายเขาจึงได้บ่นโวยวายออกมาจนทำให้ปีศาจนกยูงได้ยินเสียงนางจึงได้ใช้พลังลากพาทั้งสองมาที่ลานพิธีที่ตอนนี้จิตรกรหนุ่มบางคนเหือดแห้งจนกลายเป็นกระดูกไปแล้วทั้งสองจึงรู้สึกหวาดกลัวมากปีศาจนกยูงก็ไม่รอช้าปล่อยพลังฆ่าทั้งสองทันทีทันใดนั้นนางเอกก็ใช้พลังช่วยทั้งสองคนไว้และนางยังได้บอกว่าสิ่งที่ปีศาจนกยูงทำมันเลวร้ายมากปีลัวก็รู้สึกเห็นด้วยเพราะนางชอบเมืองหลงมากจึงไม่อยากให้เขาตายนางเอกจึงได้ตรงเข้าต่อสู้กับปีศาจนกยูงก่อนจะได้พาพระเอกเมืองหลงและปี้ลั่วหนีออกไป กลับไปที่ถ้ำของว่างชวน เมื่อไปถึงว่างชวนก็ได้เล่าเรื่องราวของนางเอกให้ทุกคนฟัง ทั้งยังได้แนะนำให้ทุกคนตามหาแดนฟู่โหยที่ซ่อนเร้นเพื่อถามถึงเรื่องเฟิ่งหลิงของนางเอก ทุกคนจึงได้ออกเดินทางทันที ระหว่างทาง พระเอกก็พยายามจีบนางเอกจนมีโมเมนต์หวานๆกันเล็กน้อย แต่แล้วผู้พิทักษ์หนานฟางกับซีฟางก็ตรงมาเล่นงานพระเอกทำให้เขาติดอยู่ในโลกมายา นางเอกจึงได้ตรงเข้าต่อสู้กับหนานฟาง ทั้งสองนั้นได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดจนนางเอกสามารถเอาชนะมาได้ โดยที่นางได้แผลตรงหัวไหล่มาหนึ่งแผล ส่วนพระเอกขณะที่เขาอยู่ในโลกมายา ลูกไฟในร่างของเขาก็ปรากฏตัวออกมา บอกให้พระเอกขอร้องให้มันช่วย พระเอกก็กล่าวขอร้อง ลูกไฟน้อยจึงได้มอบพลังให้พระเอก จนเขาสามารถออกมาจากโลกมายาได้ พระเอกจึงได้ลงมือใช้พลังไฟฆ่าซีฟาง ปีศาจนกยูงที่ดูอยู่จึงรู้สึกโมโหมาก สั่งให้เป่ยฟางไปจัดการนางเอก วันต่อมา พระเอกก็ยังคงพยายามจีบนางเอกเหมือนเดิม สร้างบรรยากาศวาดรูปเซอร์ไพรส์นางเอก ตามด้วยพูดคำหวานจากใจจริง จนทำให้นางเอกเริ่มใจอ่อนจะยอมรับรักเขา แต่แล้วนางเอกก็สังเกตเห็นเป่ยฟาง นางจึงได้รีบตรงไปหาเป่ยฟางทันที ซึ่งเป่ยฟางนั้นก็ได้ทำให้นางเอกได้เห็นภาพว่านางฆ่าพระเอกไปแล้ว เพื่อให้นางเอกกลับใจ เพราะตอนนี้ทุกคนคิดว่าที่นางเอกเป็นแบบนี้เพราะหลงผู้ชาย ส่วนนางเอกที่คิดว่าพระเอกถูกฆ่าแล้วจริงๆ นางก็รู้สึกโกรธมาก ตรงเข้าฟาดฟันกับเป่ยฟางจนนางเอกเอาชนะเป่ยฟางได้ เป่ยฟางจึงได้พูดออกมาว่าเจ้าหลงรักเขาแล้วจริงๆ แม้แต่ภาพมายาของข้าเจ้าก็ดูไม่ออกข้าฆ่าเจ้าไม่ลง และก็ฆ่าคนที่เจ้ารักไม่ลงด้วย แต่ข้าได้รับคำสั่งมาจากนายหญิง ดังนั้นข้าจึงจำเป็นต้องมา แล้วเป่ยฟางก็สลายหายไป นางเอกจึงได้รีบวิ่งตรงไปสวมกอดพระเอก ตอบตกลงรับรักเขา และสัญญาจะอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันตลอดไป พระเอกจึงได้บรรจงจูบนางเอก สักพักหนึ่งปีลัวก็ได้เดินตรงมา บอกกับนางเอกว่าข้าไปที่แดนฟู่อยู่มาแล้ว และนี่ก็คือตราประทับทางเข้า ท่านเฟิงหวง ท่านไปถามกับข้าให้รู้ความเถิด แล้วปีลัวก็เปิดประตูเชิญให้นางเอกเข้าไปด้านใน ในหน้าของปีศาจนกยุง นางที่กำลังดูนางเอกผ่านลูกแก้ว ก็ได้รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้ว นางเอกก็คือเทพอัคคี ปีศาจนกยุงจึงถึงกับกรีดออกมาอย่างบ้าคลั่งระเบิดพลังออกมา ก่อนจะรีบตรงไปดูดพลังจากปีศาจสาวบริวารทั้งหมดของนางในหน้าของนางเอก ในที่สุดนางก็เดินทางมาถึงใจกลางแดนฟู่โหย ท่านผู้วิเศษจึงได้แสดงอดีตสิ่งที่นางเอกอยากรู้ให้นางเอกดูจนทำให้รู้ว่าในวันนั้นที่นางเอกทำเฟิ่งหลิงหล่นหายมันได้หล่นตกลงไปในตัวของเด็กทารกน้อยแล้วผู้วิเศษก็บอกว่าถ้าจูเซี่ยวเหลียนตายเฟิงหลิงก็จะกลับคืนสู่เจ้าของปีศาจนกยุงก็จะถูกกำจัดและนางเอกก็จะได้รับอิสระนางเอกจึงรู้สึกหนักใจมากไม่รู้จะเลือกทางไหนดีแล้วนางเอกก็ตัดสินใจเลือกทางที่จะทำให้นางเสียใจน้อยที่สุดคือการไล่ให้พระเอกออกไปพูดด่าเขาแรงๆทั้งยังได้เผาทำลายรูปที่พระเอกวาดให้อีกพระเอกก็ไม่เข้าใจและเขาก็รู้สึกน้อยมากที่นางเอกมาเผารูปแบบนี้ในหน้าของปีลัวหลังจากที่นางกลับมาจากแดนฟู่โหยนางก็มีท่าทีแปลกๆขอกอดเมืองหลงเมืองหลงนั้นก็เป็นหนุ่มซึนปากบอกว่าคงน่าอึดอัดแต่ใจอยากให้กอดมากปีลัวจึงได้สวมกอดเมืองหลงพร้อมกับบอกลาทันใดนั้นร่างกายของปีลัวก็สลายกลายเป็นเพียงแค่วิญญาณเพราะปีลัวนั้นได้ยอมแลกชีวิตทั้งชีวิตเพื่อให้นางเอกได้อ่านตำราแห่งฟ้าและช่วยให้เมืองหลงออกไปจากกำแพงภาพปีศาจนี้ได้เมืองหลงจึงรู้สึกเสียใจมากเพราะตอนนี้เขาก็เริ่มมีใจให้นางแล้วเมืองหลงจึงได้พยายามขอร้องอ้อนวอนให้ปีลัวกลับมาแต่ปีลัวก็ไม่หวนคืนกลับมาอีกแล้วในหน้าของนางเอกตอนนี้นางได้ตรงมาที่ถ้ำของว่างชวนตั้งใจจะดูดซับพลังวิญญาณของปีศาจแทนพลังจากเฟิ่งหลิงว่างชวนจึงได้เตือนนางเอกว่าวิญญาณที่ยังไม่ถูกชำระจะมีความปรารถนาของมวลปีศาจอยู่หากเจ้าควบคุมไม่อยู่มีแต่จะทำให้ตนเองบาดเจ็บแต่นางเอกก็ไม่สนเพราะมันดีกว่าต้องมาฆ่าคนที่นางรักแล้วนางเอกก็รับพลังด้านมืดจนเปลี่ยนเป็นชุดดำทั้งตัวจากนั้นนางเอกกับปีศาจนกยูงก็มาเผชิญหน้ากันเพื่อตัดสินแพ้ชนะทั้งสองนั้นได้เข้าห้ามผ่านกันอย่างไม่มีใครยอมใครแต่ทว่าด้วยพลังวิญญาณที่นางเอกได้รับมามันอ่อนแอกว่าปีศาจนกยูงมากนางเอกจึงเป็นฝ่ายถูกเล่นงานมากกว่าปีศาจนกยูงจึงได้พูดออกมาอย่างชอบใจว่าสิ่งที่เจ้าเรียกว่าความรักมันทำให้เจ้าอ่อนแอลงมากทั้งทั้งที่หาร่างเดิมกลับมาได้แท้ๆแต่ดันเลือกอีกทางเพื่อชีวิตของบุรุษเสียอย่างนั้นน่าขำซะจริงแล้วปีศาจนกยูงก็ใช้ท่าไม้ตายตั้งใจจะปิดชีพนางเอกทันใดนั้นพระเอกในร่างลูกไฟก็พุ่งตกลงมาช่วยนางเอกก่อนที่เขาจะตรงเข้าจู่โจมใส่ปีศาจแปลงไฟนกฟินิกซ์ให้กลายเป็นมังกรเข้าฟาดฟันใส่นางปีศาจปีศาจนกยูงก็รีบกันไว้และนางก็รู้สึกพอใจมากที่ได้เห็นพลังที่มากล้นของเฟิ่งหลิงมันยิ่งทำให้นางอยากได้เฟิ่งหลิงมาครอบครองปีศาจนกยูงจึงได้ปล่อยพลังใส่พระเอกแบบเต็มพิกัดพระเอกก็พยายามหลบและปกป้องนางเอกไปด้วยจนเขารับไม่ไหว ถูกนางปีศาจจับทุ่มทำให้พระเอกได้รับบาดเจ็บสาหัสพระเอกจึงค่อยๆคลานไปที่ร่างของนางเอกมองใบหน้าของนางพลางนึกถึงเรื่องราวดีๆที่ผ่านมาแล้วพระเอกก็กุมมือนางเอกไว้ส่งเฟิงหลิงกลับคืนสู่เจ้าของพลังของเทพอัคคีจึงค่อยๆปะทุออกมาถือกำเนิดเกิดใหม่ในร่างที่สมบูรณ์พรั่งพรูไปด้วยพลังแห่งไฟแล้วนางเอกกับปีศาจนกยุงก็ตรงเข้าต่อสู้กันอีกครั้งจนนางเอกสามารถปลิดชีพปีศาจนกยุงได้จากนั้นนางเอกก็อุ้มร่างของพระเอกขึ้นมาพลางนึกถึงเรื่องราวดีๆที่พระเอกเคยทำให้ก่อนจะบรรจงจุมพิตเขาถ่ายทอดพลังทำให้พระเอกได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งแต่เมื่อพระเอกฟื้นขึ้นมาเขาก็พบว่านางเอกกำลังแผดเผาร่างกายของตัวเองเพื่อผนึกกำแพงภาพปีศาจไปตลอดกาลเพราะหลังจากที่ปีศาจนกยุงตายพลังปีศาจก็รั่วไหลพระเอกจึงรู้สึกเสียใจมากร้องไห้ออกมาพยายามขอร้องอ้อนวอนให้นางเอกนึกถึงสัญญาที่เคยให้ไว้แต่นางเอกก็ไม่มีทางเลือกนางจึงได้ลบความทรงจำของพระเอกก่อนจะสลายหายไปหลังจากนั้นพระเอกก็ตื่นขึ้นมากลางวัดหลานเลอด้วยความมึนงงเล็กน้อยราวกับว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงแค่ความฝันแต่ทว่าภาพของนางเอกนั้นก็ยังคงอยู่ในเสี้ยวความทรงจำพระเอกจึงได้วาดรูปนางออกมาแล้วเรื่องราวก็ได้จบลง ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องกำแพงภาพปีศาจเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพรวด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย